กล้วยไหมมาอ่อนซ่อนกล้วยกันอุ้ย สวัสดีค่ะ บ้านไร่สวนสุขมาแล้วเด้อค่ะ อันนี้ออมเด้อค่ะ สิมาแนะนำกล้วยม่วงมื้อนี้ เอา มาค่าหน่อยๆมันเสียไปใส่เหรอเฮ้ยนี่ ตัง ตัง
จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
สตาง
ใครเอ่ย
สตาง
เออไปแล้ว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  เนี่ยเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ สตังค์นะครับบ้านไร่สวนสุข เมเสมาแนะนำ กล้วยนะครับถึกทึก นอละลอยครับ เบิ้งนี่ครับนี่หอมหวานนี่ไปตะกินเนาะฮะ
มันเสียปานใดล่ะเฮ้อ
เอาก็เบิ้งตากันเลยตัว นะ
ค่ะวันที่นี่ก็สิพาไปเมืองกล้วยม่วงเด้อค่ะ ว่ามันมีลักษณะแบบใดนอแบบใดต้นแบบใดเด้อค่ะป้า
ไปเข้าไปเบิ้งกันปะ นี่นี่นี่
ค่ะนี่กล้วยม่วง
ฮะ มันอยู่ทางพูน
เอา
มาหยังนี่
ที่ จากแล้วเห็นเคียยังไงว่าแม่นคือกันเนาะ
ไปพุ่นยางรูรูมาผู้เดียวเว้ยโอ้มามามาสิพาไป ห่วง
งามกว่าเขี้ยววังหันคนตัวนี้
อ้าว นี่ครับ กล้วยม่วง นอนี่ราคาละร้อยเด้อครับ ขายอยู่บ้านไร่สวนสุขถ้าเกิดใครอยากมาติดต่อสอบถามหน่อยเด้อครับ นี่ แล้วก็ ปีมันกินได้ครับ ปีกล้วย เอามาตำจังเสียบครับปีกล้วยนี่ แล้วก็ใบห่อข้าวต้มมัดก็ได้เด้อครับใบ
เขี้ยมันก็สิเป็นสีม่วงเด้อค่ะ ลักษณะโดดเด่นของมันคือสี กินมันนี่ก็สิคือจังกล้วยหอมจ้ะ แต่เนื้อแน่นแน่นคือจังกล้วยไข่เลยค่ะ ปอกขึ้นมานี่มันก็เป็นสีเหลืองข้างในจ้ะ ถ้าสนใจ ติดต่อบ้านไร่สวนสุข สั่งกล้วยม่วง ราคาหนึ่งร้อยบาท อยู่สวนค่ะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ